แซ่บอยู่พ่อเฒ่า
หวาน
ธรรมดาบ่หวานแห้งซ้ำนี้แล้วดีแล้ว หวานแห้งเนี่ย
ยัน บ่ดีต่อไอหวานหลายก็ดี แล้วก็วัดน้ำอีก
ว่าอะไรก็เจ็บคอ
อากาศร้อน
เอาแช่ตู้เย็นให้กะสิขากเนาะตักกินร้อนๆตอนเที่ยงอะนะ
อืม นี่ประมาณสำนี้เนาะ
ง่างออกมาอื้อเย็นจ่วย
เอาใส่ตู้เย็น มันสิหวานเลยแหละ
อืม หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง
มื้ออื่นเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ได้หน่อยนี่
บ่
ฮะ
มื้ออื่นเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนติ
บ่
เอ้า
นักเรียนในโรงเรียนนี่เขาเจะปิดได้เพราะว่ามันเป็นบุญอันนั้นเด้ในครูพรสั่งปิดวันจันทร์จังได้ไป
อืม เคสเคส
แม่น
มื้ออื่น
จักโมงมื้ออื่นน่ะ
จักโมงหยัง
เอาไปอันนั้นแหละเขาวัดนั่นแหละ
ไปงาน
<laughs> เขาวัดไม่มีอะพ่อ
เลาะตามเพื่อนบ่
ไปจากโมง
เอาเหรอตามเพื่อนเอาบ่หรือว่าจังได มันมีขนมนำเด้ขนมแล้วก็นมแน่แล้วก็ดิโดแน่
อย่างไร
อันเอื้อยใจดีทางอังกฤษเพิ่นฝากมาให้ซื้อ มาสมทบกับมังโม
อ๋อเลาะอะไรเลาะเป็นจุด
เอาเป็นจุดเอาบ่
อืม
บ้านได้เดือน
บ้านเฮานี่แหละน้ำโมง
เอามึงให้กูไปนำบ่เดี๋ยวนี้
เอา
เอา ที่พูดมาทั้งหมดนี่
<laughs> คือคุณต้องไปด้วย
อืม
คือ
จบ
บ่ได้แจ้ง วัด ไปเลาะไปตามบ้านบ่
เอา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 เหรอ
มึงอย่าให้มันเบิดบ่สุสวย
เห็นอะไร
ไปบ้านน้อยแป๊บเดียว
เดี๋ยวมาบ
<laughs>
<laughs>
คนหลายเด็กน้อยหลาย
เออ
บ่บ้านน้อยน่ะพ่อไปอัน
พอเท้าห้าวานพวกนุ่มกับขนมนะห้าว่าเสร็จเป็นทุงใดเป็นทุงเป็นทุงแล้วก็ใหายเข้าเจ้ากับมังมูพละหน่วยพละหน่วยนะ
เป็นสุดเป็นสุดโลดจบ
เออพ่อไปบ้านเนาะ
พละหน่วยก็น้อยๆก็สองหน่วยเห็นให้เข้าเจ้าไปสุดไปสุดไปนะแต่ละคนนะจะว่าใดจะเห็นผอมอยู่
ไปบ่บ้านน้อย บ้านใหญ่นี่มันบ่ค่อยมีคนเรื่องของเรื่องนะ
โอ้ยมันบ่คู่กัน
โอ้ยแม่งก็มีแต่ผู้ทักเอาเจ้าเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นกูจังสิไปเบิ่ง
แต่ว่าสิใส่ให้พละลูกพละลูก
เลี้ยงผู้เฒ่าก็
ก็เรียก
เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจังสิไปเบิ่ง
ก็บ่ได้หลาย
ก็เดียวเลี้ยงแบบว่าผ้าผ้าอะไรเขาจะมากินจังซี่บ่ หรือให้เป็นลูก
มันผัด ฮาวัดให้เป็นลูกก็กลัวพาไม่เขาเจ้ากินนะผู้เขาเจ้าบ่กินก็มันสิเสียสิซื่อฮะวะ อันนี้เมื่อเป็นลูกเขาเจ้าจะแคะทั้งกาบมันก็แล้วแต่เขาเจ้าโลดแคะอยู่เฮือนกับเจ้า จะวันอะไร
หมักโม่เด้อหมักโม่เด้อ เนี่ยได้ดีปะ
พยาภาพสิสิอันเพิ่นเพิ่นว่าหรือว่าให้เขาไปประกาศว่าลงมาในวัดนะบ่นะประกาศเขาจะลงมาวัดนะเด้
อ่ามันก็หุ่มผึกอยู่แล้ว
เฮาก็เฮาก็จัดนะครับเป็นสุกเป็นสุด
ผมก็ยังเฮาก็ จัดเป็นสูตรให้มันทุ่มจุด
อัน อ่าเอานั่นนั่นบ่หรือว่าจังได
อ๋อประกาศเอาก็ได้
อ่า
เป็นสูตรหมายถึงว่าครอบครัวบ่รวมหัวคน ต่อหัว
จัก
ถ้าเป็นหัวไอ้หัวสมมุติว่าเฮือนหนึงมีหาคนเขาลงเบิด
โอ้ยบ่พอไหนอืม
มันก็ต้องหาหน่วยโง่อะ
มันบ่พอไหน
มักม่วงในรถนั่นเฮาสิว่าตกอยู่มันจนกะจนจะครึ่งรถไถพุ่นนะ
ได้บ่หกเจ็ดสิบหน่วย
ห่ามันมันกลัวบ่
ไปหกเจ็ดสิบหน่วยก็สิคู่อยู่ล็อกบ้านเฮาเฮือนละหน่วย
วันไหนเป็นเพื่อนน้องแม่
โคหมายถึงเป็นเฮือน
วะ
ถ้าไปแจกแบบนั้นน่ะมันบ่ได้เป็นเฮือนหรอก นอกจากผ้าเขาขึ้น ถ้าแบบว่า
หากินเท่าไหร่
อืมถ้าว่าเอิ้นเขาลงมาวัดนี่คือผ้าเขากินพยากก็ยิบยิบยิบไป แล้วก็พวกขนมขนมก็แจกแจก
ใช่
ถ้าไปแจกไปหน่วยมันบ่ได้อีกแล้ว
อืม
นอกจากระบุเฮือนละหน่วย
อืม
เอานั่นนั่นบ่ มื้อจักไปเบิ่งช่วยกันเถอะก็
ร้านสาวที่ทำลงทานครั้งแรก
บ่ผ้าผ้าผ้านี่ก็คือแบบ
ลงทานหมากโม
<laughs>
ผ้าบิ้งใหญ่ๆอะนะเขาเจ้าก็จับลวกบ่กินกับเอามื้อเฮือนจังซี้
อ่าเพียงง่าย
อืม
เอานั่นนั่นบ่
ช่วงหน่วยหนึ่งผ้าสี่เพียง
แล้วบัดนี้พวกขนมน่ะเฮาสิอันนั้นเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดใส่เป็นถุงใส่อย่างละถุงอย่างละถุงเด้พ่อเฒ่า เจ้าว่าจั่งใดเฮ็ดแบบ เป็นสูตรเป็นสูตรไว้หั้นนะ
ขนมลอยโล
จักฮอดร้อยบ่ร้อยเท่าใดวะจักโลวะ อืม
บ่แม่นมันเจ้าบ่เห็นบอกภาษีบ่แม่
บ่รอดบ่รอดก็เฮาเบิ่งให้ขนมหน่อยหลายใดเฮาใส่แบบ
อ้าวกูบอกสักยา
ถุงละส่ำใดจังซี้นะ
อืม
บากขมงขมาอยู่ดิกูบอกสักยาผอมกันลงกับง่วง
ห้องห้ามค่ะ
แบบว่าเจ้าผู้เคยเฮ็ดหั้นนะไปไปเบิ่งช่วยกันนะว่ามันมันแบบใดมันสิพอบ่พอนะ
เห็นมันเด้อ
หาความช่วยเหลือนำพ่อเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พี่น้องเอ๋ยคำว่าพอ
มันไม่มีคำว่าพอ
ไม่เคย
มีมากก็เอามาก
อืม
มื้อน่ะเจ้าจังขี่รถไปเบิ่งเด้อ
อืม
ไปเบิ่งแล้วก็ บอกความคิดความเห็นช่วยกันเลยว่าเอาจั่งใดไปสิรู้จักเนาะเราก็บ่เคยเฮ็ด
ไปผ่าแห้งแล้ว บอกกระโตกนี่โทรศัพท์ซื้อในห้างมือนี่
รอดเถอะ
อืมร้อยกว่าบาทพี่น้อง อืม นี่ผ้ากระโตกผ้าขาวนี่นะร้อยกว่าบาท บ่ได้อึดบ่ได้อยาก
อืม กองจุดพูนอยู่
อืม
ตกเวียด
แต่ว่าสิให้ฝากว่าน่ะไม่ได้เพราะว่ามันสิใส่กล่องบ่ได้นะ
แม่น
อืม
อืม
แล้วก็เจ้าสิหับโยกบ่แหละผูกติดกันกะหลงกะเหล่งไป
แม่น
ยงเว้นสิพากับรถทัวร์ อืม
เขาเอาแพงมันคุ้มบ่ล่ะสมมุติว่าร้อยหนึ่งสองร้อย
อืมทางรถบัสโดยสารนี่จังหวัดเขาเจ้า
อ่า
รับฝากอยู่เนาะ
โดยสารเขาจะทำฝากอยู่ให้เราเอาไปน่ะ
โอ้ก็รับผากเบิดแหละของอันนำแต่ข้าวสารอาหารแห้ง
เนาะ
ปัญหาแต่ว่าเฮาสิพอบ่ซิว่าเขาสิเอาตัวใดล่ะเขาสิกล้าให้เขาบ่
อยู่ฝั่งไทยน่ะมันบ่มีบ่เนาะหรือจั่งใดเนาะ
บ่
บ่มีบ้าบ้าน
นี่บ่มี
กระโตกอันนี้นะ
เขาบ่ได้ใช้มีแต่บ้านเฮาใช้
มันใส่ง่ายนะพี่น้องแบบว่าตั้งสูงๆใส่ง่าย
โอ้ย แม่บักเทนเอาเมื่อนั่นน่ะเขาห้องใส่แก้วๆก็อยากได้
แม่นบ่ต้องสร้างใส่โต๊ะเนาะ
แม่น้องเทศน่ะถือเมื่อนได้อันเดียวบ่ถือเมื่อนนะ
บ่ต้องยากใส่โต๊ะเนาะ
อืม นั่งปงแล้วก็กินโลด
พอมันมีตีนเลยพี่น้อง
เอากระตุกก็มีตีนหมอก
เอ้า
<laughs> ตีนได้ทางโน้น
ที่เห็นมานี่เวลาเพิ่นถ่ายลงมาเฟซนะ เพิ่นสิวางกับพื้นเลยมันต่ำ
แม่น
มันเลยกินบ่สะดวก
อันนี้มันเหมาะ
อันนี้คือการเวลานั้น
เวลากินบ่ต้องก้มมากมายนะ
อืม แม่น
คล้ายๆคือตั้งใส่โต๊ะกิน
แบบได้ยื้อลงไปจั่งซี้นะมันอยู่พื้นนะได้ยื้อ
เป็นมันเยอะ
เดมือลงไป อันนี้ตั้งขึ้นมาจั่งซี้เออนั่งแล้วก็กินโลดจับกินจับกิน
ไป เอามันออกมามันออกมา ไปดิอยู่สวน
หรือว่าเขาเจ้าอะบ่ฮิตผ้าโตกบ่ หากเห็นหลายคนอยู่นะถามว่าราคาเท่าไหร่ ร้อยกว่าบาทนี่แหละหากเราก็คิดอยู่ว่าบ่ถึงสองร้อย
อืม
คืออย่างว่าสามสิบพันบ่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นมันบ่ทันแพงแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มแพงแล้ว
แพงก็บ่ฮอดสองร้อยนะ
ร้อยห้าสิบ
บ่ฮอด
บ่ร้อยห้าสิบ
อืม
เออ
เลยตอนนั้น
แต่ถ้าถ้าเป็นกระโตกวายนะแพงอะลีที่เขาจะสานด้วยวายไปห้องพ่อเฒ่านั่นเด้เท่าไหร่นะ
บ่ได้บ่ได้อยากพี่น้องเอ้ยนี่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 
ใบละแสน
ผ้าโตกกินข้าว
ใบละแสนบ่กระโตกวายไปห้องแม่เฒ่านะ
ตกวายนะใบละแสนหักใบใหญ่แสนหา
ผ้าขาวหวาน
แสน
อืม
หวาน
หาก็ประมาณสามสามสี่ร้อยบ่แพงนะ
สามร้อย
อืม
แต่สุรินทร์แพงเด้อไปละหน่อยสามร้อย
ให้มันนอนเนาะ
ถูกไว้นะ
พี่น้องป้องปาย กินแล้วก็อิ่ม
อืม
อืม
อิ่มแล้วเนาะบัดนี้
อืม
อิ่มน้ำ
มื้ออื่นก็พบพ้อกับโรงทานหมักโม
อืม
อุ้ย ปานสิเอาหมักโมไปให้ลิงกินนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> มาหนึ่งเห็นลิงอยู่ดงลิง เอ้ยลิงมันกินหมักโมอยู่บ่วะ
อืม
กิน
กินหน่อย
เนาะ
เรื่องนั่นหนุ่มเด้
ก็สิบ่เหลือเองว่ะ
เนี่ยพรุ่งนี้มันก็แบบต้มปลา
ชลบุรีเรื่องอะไรอย่างวะ สลับ
ลพบุรี
อืม
ลพบุรี
ยังบอกตรง
เพื่อนมึงจำไม่ได้เหรอ
โต๊ะโต๊ะจีนโต๊ะจีนลิงอันเด้เขาก็มีหมักโมมีหยัง
อ้าว
อืม
อิ่มแล้วบ่ปะเฒ่าบัดนี้ อิ่มแล้วร้านจิโก้โฮมมาได้บัดนี้
อิ่มทะแล้ว ไปมาถามมึงนะ
ไปถูก
เกี่ยวกับเรา
มาถ่ายยังนะ
เมื่อก่อนพี่น้อง
โทษโท
บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับหมากโม
โดย
ขอบใจเจ้าของสวน ที่ที่ปลูกหมักโม่ให้กิน
โดย โดย
ขอบใจคนเอามา
บ่มีน้ำผึ้งบ่
น้ำเผิงปีนี้เราบ่ได้ปลูกปีเนี่ย
น้ำเผิ่งนะพวกอีนี่
อืมไปเลยพี่น้อง เมื่อไรพี่น้องพอกันคลิปหน้าดีแม่งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสำบายดี กะซีอันนั้นน้อยหนึ่ง